การท่องเที่ยวนะครับกิจกรรมต่างๆก็เกิดการชะลอตัวขึ้นนะครับที่ผ่านมานะ
วิกฤตทำให้ทุกอย่างเบรกลง แต่ว่าทางรายจ่ายมันก็ยังยังคงเดินกันต่อ
There's no mystery that COVID has affected all of us key players in the market.
จะพูดถึงเรื่องของ ภัยร้ายของมวลมนุษยชาติก็คือโรคติดเชื้อโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งประชาชนทุกคนเนี่ย หกพัน กว่าล้านคนในโลกใบนี้ ตอนนี้ก็ประสบพบเจอ โดยเฉพาะในประเทศไทยมีการระบาดรอบที่สองนะครับ อย่างไรก็ตามธุรกิจไมซ์ยังสามารถเดินไปได้ด้วยตัวช่วยหรือคำตอบก็คือ ไทยไมซ์คอนเน็ก ดอท คอม ไทยไมซ์คอนเน็ก ดอท คอม ยังสามารถช่วยท่านได้ในเรื่องของการเป็นโซเชียลมีเดียชนิดหนึ่งนะครับ ในฐานะแพลตฟอร์มดิจิตอลที่มีศักยภาพที่ดีมากในเรื่องของการสื่อสารนะครับ การฝากข่าว การโพสต์คลิป การนัดหมายประชุมทางออนไลน์ก็ตาม ไทยไมซ์คอนเน็ก ดอท คอม ก็สามารถเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสื่อข้อความหรือ Message ของท่านเนี่ย Delivery ไปยังประชาชนหรือลูกค้าของท่านนั่นเอง Thai MICE Connect ครบแค่คลิกต่อติดชาวไมซ์
โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นโอกาสของเรานะครับที่จะสร้าง กิจกรรมการท่องเที่ยวและกิจกรรมการประชุมสัมมนาเนี่ยที่สอดรับกับยุคของโควิด สิบเก้า นะครับโดยเราจะเน้นในเรื่องของการวิถีชีวิตแบบใหม่ New Normal นะครับดังนั้นณปัจจุบันเนี่ย Thai MICE Connect นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ตอบโจทย์นะครับในยุคของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดลำพูนอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยก็ได้มาลงทะเบียนในแพลตฟอร์มของ Thai MICE Connect นะครับมีการนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาแชร์กันในแพลตฟอร์มตัวนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำขึ้นมาเนี่ยเป้าหมายของการสร้างแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยหนึ่งเรามุ่งหวังว่าเราจะมีฐานข้อมูลใหญ่ในเรื่องของกิจกรรมการท่องเที่ยวและการประชุมสัมมนาที่ผ่านการคัดกรองมีคุณภาพและมาตรฐานนะครับที่สามารถให้ผู้ซื้อเข้ามาสามารถ search ข้อมูลได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆนะครับ work from home เห็นไหมครับนี่ work from home ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะ search ข้อมูลที่บ้านก็ได้นะครับที่ร้านกาแฟก็ได้นะครับที่สถานที่ตรงไหนก็ได้นะครับเป็นการลดต้นทุนนะครับไม่ต้องเดินทางไปสถานที่ต่างๆสามารถสืบค้นไปที่ MICE Connect ได้เลยนะครับ Thai MICE Connect ครบแค่คลิกต่อติดชาวไมซ์
With COVID coming in and business being a challenge, we had to completely rethink of the way we are doing business. And when it comes to MICE, one solution we thought about is offering the hybrid framework. We partner with the best-in-class experts in the country, with those experts who have the know-how and the knowledge to deliver a seamless experience when it comes to hybrid technology. And this is what now moving forward we are going to offer to our customers in order to ensure the safety of our customers, of our clients, whenever they will be attending also some of them those events. By making under the Shangri-La Cares framework, we're going to make sure that the tables and the different settings are spaced out, complying with the local regulations. We are also going to guide and channels, channel our, our guests when they're going to uh, order a coffee or go to a station for a coffee break, where there's going to be always someone attending those stations, fenced with an acrylic sheet, just to protect even more the safety of those customers. In one word, the hybrid solution, it's definitely the way to go these days under the new norm environment.
เมื่อเกิดวิกฤตการณ์โควิดเกิดขึ้น ทางร้านเราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลย เพราะลูกค้าหายไปค่อนข้างเยอะมากเลย เอ่อ เราก็ต้องปฏิบัติตัว เอ่อ ปฏิบัติ เอ่อ ตามมาตรฐาน เอ่อ ของชา แล้วก็ตามมาตรการต่างๆที่ทางจังหวัดได้ออกคำสั่งมาให้นะคะ แต่ลูกค้าก็ยังไม่มา ลูกค้าก็ยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คาดหวังว่าแพลตฟอร์มนี้เนี่ยจะช่วยเราได้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ เอ่อ ในการเข้าถึงลูกค้าได้ได้กว้างขึ้นกว่านี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยเราไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทนะคะ เอ่อ ในการที่จะประชาสัมพันธ์ผ่านแพลตฟอร์มนี้ค่ะ
ชุมชนของเราได้รับผลกระทบมากค่ะ จนถึงขนาดต้องปิดแหล่งเรียนรู้ปิดชุมชนนะคะค่ะ ก็ ทั้งชุมชนก็เลยเงียบเหงานะคะ แต่เราก็เงียบเหงาได้สักประมาณสักสองอาทิตย์นะคะ หลังจากนั้นเราก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ โดยเราพยายามปรับปรุงนะคะ ทบทวนโปรแกรมการท่องเที่ยวของเราค่ะ จนเรา พัฒนางานขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ พอช่วงโควิดซาค่ะ เราก็นำสิ่งที่เราปรับปรุงนี้มาใช้นะคะ แล้วก็ใช้อย่างได้ผลด้วยค่ะ นั่นก็คือการเปิดครัวไตลื้อสู้ภัยโควิดค่ะ จากการเปิดครัวไตลื้อนะคะ ก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวค่ะ หลั่งไหลกันเข้ามานะคะ มาทานอาหาร แล้วก็ได้ท่องเที่ยวในชุมชนด้วยค่ะ แล้วก็จากครัวไตลื้อนี่แหละค่ะ ทำให้เป็นการตอบโจทย์สำหรับนักท่องเที่ยวในยุค New Normal นี้นะคะ